สนับสนุนโดย King Power โรงพยาบาลบางมด
ลิลลี่
คะ
พี่บีส่งมาห้องนี้เพราะอะไรจ๊ะ
เพราะว่าหนูเหมือนจัดการเหตุการณ์ไม่ได้ค่ะเพราะว่าผ้ามันบังขาหนูอยู่แต่หนูก็แบบเหมือนไม่ได้สังเกตอะไรเลยอะค่ะก็เขาก็เลยส่งมาค่ะ
จูนนะจ๊ะ
ค่ะ ก็มาในวันนี้ก็จะมาขอโอกาสพี่เกดค่ะ เพื่อที่จะให้หนูได้กลับไปพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆ หนูคิดว่าพี่เกดก็คงจะมองเห็นในพัฒนาการของหนู
สำหรับลิลลี่อ่ะพี่มองตั้งแต่แรกแล้วว่าน้องเนี่ยน่าจะยังเด็กเกินไปนะคะอายุสิบสามยังไม่โตพอที่จะมาเจอหลายๆอารมณ์ที่คนอายุมากกว่านี้ควรจะเจออะส่วนจูนพอผ่านหลายๆแคมเปญมาเรื่อยๆก็เห็นความพัฒนาของน้องเดินแบบเดินดีสวยจริงๆแต่พี่แค่ติดอย่างหนึ่งว่าลุคของน้องเนี่ยอาจจะได้เฉพาะแค่สาวเปรี้ยวพี่ดูไม่ออกว่าน้องจะสามารถเล่นบทเป็นสาวหวานเพราะฉะนั้นพี่ไม่แน่ใจว่าน้องเนี่ยจะไปถึงคนที่จะเป็น The Face Thailand หรือเปล่า
ก็อยากจะขอโอกาสพี่เกดที่จะกลับไปและจะเป็นให้พี่เกดดูว่าลุคหวานหนูก็สามารถทำได้
ลิลลี่ล่ะลิลลี่มีอะไรจะบอกพี่เกดไหมคะ
หนูสามารถเป็น The Face Thailand ได้ค่ะเพราะว่าหนูเปรียบเสมือนน้ำไม่เต็มแก้วให้พี่เขาเติมไปหนูก็รับได้หมดค่ะและหนูก็จะไม่กลับมาเหยียบในห้องนี้อีกค่ะ
แหมประโยคนี้ได้ยินเกือบทุกเทปเลยนะอีน้ำกับอีแก้วเนี่ย เด็กอายุสิบสามมาเจอน้องอายุยี่สิบหกที่ลิลลี่มาอยู่ห้องนี้ตอนนี้เนี่ยพี่เบียร์ยอมรับละในสิ่งที่พี่พูดว่าน้องยังเด็กเกินไปที่จะมาอยู่รายการ The Face คราวนี้จูนเนี่ยพี่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคริสปกป้องจูนมาหลายสัปดาห์ละสำหรับจูนนี่ก็เวลาน่าจะหมดไปสักพักหนึ่งแล้วแหละจูนคะพี่เสียใจด้วยนะคะน้องไม่ใช่ The Face ค่ะ
ที่พี่ลูกเกดบอกว่าน้องลิลลี่คือน้องอายุยังน้อย สามารถที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปได้เรื่อยๆ แต่ในความคิดหนูอะคือณตอนนี้หนูพร้อมที่จะทำงานได้เลย พร้อมในหลาย ๆ เรื่องที่จะตอบโจทย์ของ The Face Thailand ได้ ถามว่ารู้สึกยังไงที่พี่เกดไม่ให้โอกาสหนูในการที่จะเป็นสาวหวาน ในเมื่อโอกาสมันได้แค่นี้หนูก็โอเคค่ะ ยอมยอมรับมัน
<laughs> ไม่ผิดคาดค่ะ เรารู้อยู่แล้วว่าลิลลี่ต้องได้กลับมา
บียอมรับแล้วใช่ไหมว่าสิ่งที่พี่พูดคือถูกลิลลี่เด็กเกินไปเพราะถ้าไม่นะบีก็ไม่ส่งเขาเข้าไปหรอกน้องมีเวลาแค่สามเดือนบีต้องปั้นให้ได้นะครั้งต่อไปโดนตัดออกแน่นอน
สิ่งที่บีกำลังจะบอกเขาคือ อยากให้เขาเติบโตแบบด้วยความพอดีในวัยของเขา เป็นเด็กที่ไม่แก่แดดจนเกินไป
แต่พี่อยากจะบอกคริสว่าคริสอย่าเสียใจคริสไม่ได้เป็น mentor ที่เลวร้ายบีก็เช่นเดียวกันเผอิญสองคนมาเจอ mentor ที่เก่งกว่าแค่นั้นเองแหละ
โอ้โหจริงเหรอ พี่เกดเพ้อปะ
พี่หา Survivor หรือพี่หา The Face คะ
คริส
พี่เกดก็เห็นว่าจูนอะพัฒนาการมากแค่ไหน วันนี้หนูต้องสู้เพื่อน้องแล้วนะ
ยูควรจะสู้เพื่อน้องตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะไม่ใช่วันนี้
หนูสู้ตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะ แต่พวกพี่อะเอาออกตลอดเลยใช่ไหม มีเหตุผลต่างๆ นานาตลอดเลยใช่ไหม ไม่เป็นไรค่ะ ทุกวันหนูร้องไห้ ทุกวันหนูให้กำลังใจน้อง ไม่ว่าเขาจะแพ้ เขาไม่เคยหมดกำลังใจเลย มันเหมือนโดนตัดแขนตัดขาตัดแขนตัดขาไปเรื่อยๆอะไอเด็กสองคนที่ต่อให้เขาเก่งแค่ไหนอะค่ะ เขาก็ต้องรู้สึก
หนูไม่พอใจ หนูโกรธหนูหนูอะไร หนูจะมามาอะไรกับพี่
พี่เกดคิดว่าเด็กอายุ สิบสาม กับ ยี่สิบหก ที่พี่เกดเนี่ยเลือกวันนี้ เพราะพี่เกดจะให้โอกาสเด็กอายุ สิบสาม เป็น The Face
ไม่ใช่ พี่ไม่ได้บอกว่าเขาพี่จะให้เขาเป็น The Face
ค่ะ
นะ คนที่จะเป็น
พี่ให้
The Face เนี่ย พี่มั่นใจว่าอยู่ TeamLukkade แน่นอน พี่จะใช้ strategy หรืออะไรก็ตาม มันเป็นเรื่องของพี่ว่าพี่จะตัดใครออก เพราะฉะนั้นคริส น้ำตาที่คริสร้องไห้ทุกวันอ่ะ มันไม่ได้จะทำให้ทีมของคริสชนะหรอกนะ
คริสไม่ได้คิดว่าน้ำตาคริสจะทำให้ TeamCris ชนะค่ะ แต่น้ำตาของคริสเนี่ยคริสให้เพราะว่าคริสให้กำลังใจน้องๆคริสเขาซื้อใจคริสมาก
ดีค่ะ ดีค่ะ คริสกำลังบอกพี่หรือบอกใคร
คือพี่คริสอะเป็น mentor ที่เป็นรุ่นน้องอะค่ะเขาไม่น่าจะมาพูดอะไรที่มันงี่เง่ากับพี่เกดขนาดเนี้ย
บีเข้าใจอ่ะเหมือนลูกทีมตอนนี้คือกลายเป็นว่าเขาอยู่เหลืออยู่สองคนอ่ะ มันก็คงเป๋หรือเปล่าเลยทำให้เขาแบบเจ็บและเสียใจมากเขาเลยพูดพูดอะไรก็ไม่รู้ให้พี่เกดฟังอะไรอย่างเงี้ย
ถ้า you หาว่ามันไม่แฟร์หรือคิดว่ามันไม่แฟร์หรือ can't take it then this game is not for you.
หนูเข้าใจพี่เกดทุกอย่างเลย แต่วันนี้พี่เกด compare สิบสาม กับ ยี่สิบหก โดยพี่เกดใช้ age และเรื่องการพัฒนาการ
อ่ะโอเคไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
ซึ่ง
compare age ก็ได้
ค่ะ
ดูหน้านี่เป็นนางเอกได้ไหมพี่ว่าเป็นได้จูนเป็นนางเอกได้ไหมบีหน้าเข้มแบบนั้น
No comment ค่ะ บีขอไม่เข้าข้างแล้วกันบีถือว่านี่มันคือเกม The Face Thailand ต้องอยู่ TeamBee ไม่ใช่ทีมคนอื่น
พี่ไม่เข้าใจว่าคริสมาหาว่าไม่แฟร์หรืออย่างงู้นอย่างนี้อะไร ถ้า you อยากจะให้เด็ก you outstanding shine อยากมีโอกาส you have to win a campaign แค่นั้นเอง ไปค่ะ
กฎมันก็คือกฎนะเนาะเขาก็มีสิทธิ์เอาของเราออก สิ่งที่พี่เกดพูดก็คือเขาเอาเราออกเพราะเราแข็ง
ไม่นะ วันนี้พี่แฟร์มากเลย
ถ้าเราทำเพื่อความสะใจของ mentor อะพี่คริสเลือกไม่เอาความสะใจแล้วให้ chance อนาคตเด็กคนนั้นดีกว่า
ถ้าจะเอาคำว่าสะใจมาพูดกับพี่เหรอ เอากวางมาเจอพี่ในห้องมืดสิ แล้วพี่จะตัดออกให้ดูและนั่นน่ะคือสะใจ
พี่คิดว่าตอนเนี้ยเขากลัวเราสุดๆแล้วอะขนาดเรายังไม่เคยชนะ เจสซี่ร้องไห้บ้างก็ได้ลูก ร้องเลยไม่เป็นไร
ทั้งทีมเราก็พยายามดีที่สุดอ่ะ อืม ก็อาจจะตกอยู่ที่เราด้วย
น้องคะ ถ้าจะร้องไห้อ่ะควรจะทำให้มันเนียนหน่อย ควรจะไปปรึกษา mentor ตัวเองไหม เพราะว่า mentor ของน้องเนี่ย เจ้าบทบาท วันนี้ น้องดู fake มากเลย
การที่มาพูดว่าเจสซี่ร้องไห้ไม่เนียนนี่ มันร้ายนะ คนที่ร้ายไม่ใช่เจสซี่นะเจสซี่น้ำตาไหลเนี่ยใครดูก็รู้ว่าน้ำตาจริงนะไม่ใช่น้ำตา fake
acting ก็ผ่านแต่ยังไม่เนียนนะน้อง
เขาคิดว่าการที่ตัดทีมเราออกเราจะตัดคู่แข่งเขาออกไปแต่เขาคิดผิดเพราะตอนนี้คนที่อยู่สองคนได้อะอย่างที่พี่คริสบอกสามารถเป็น The Face ได้
TeamLukkade หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า TeamCris สองค่ะ
ยืนอยู่สองคนแล้วมีหมาสิบห้าตัวแต่เนี่ย เขาเป็นคนเหมือนกันนะ เขายืนอยู่สองคนเขามีอีกเก้าคนรอลุมเขาอยู่
ถ้า ไม่ไหวก็ ออกเลยก็ได้นะจ๊ะ
ตอนนี้คริสกับพี่เกดก็ทะเลาะกันเองแล้วกันส่วนเราก็ มามืดหรือเปล่าไม่รู้
คุณเจนนี่เทนโพสุวรรณครับ
วันนี้เจนนี่ก็มาเป็น mentor พิเศษนะคะในช่วงของ Master Class ค่ะ
Master Class มาสอนให้เด็กโหนเหรอ มาโชว์โหนแล้วก็ให้เด็กเดินแบบแล้วเจนนี่สอนเดินแบบไหมก็ไม่ได้สอน
ไม่มีการสอนเดินแบบแล้วก็ไม่มีการสอนเกี่ยวกับ post product แต่ให้น้องทำ
แล้วอยู่ดีๆเอาสีมาสาด แล้วมันเกี่ยวอะไรกับแคมเปญของวันนี้เดินลงบันได
เพื่ออะไรอ่ะ มันเกี่ยวกันตรงไหนอ่ะ
ต่อให้พวกคริสเป็นเพื่อนกันนะคริสก็มีมารยาท